สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง COPTER Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับ Q&A นะครับผม EP สองแล้วนะครับผมอ่านะคะมีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว ผู้ติดตามแล้วนะครับผม แต่ละสับกันแล้วนะครับผมอ่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบคำถามกันแล้วนะครับคำถามแรกนะครับผมอ่าก็คือ พี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ สูงเท่าไหร่ครับอ๋อ เอ่อผมน้ำหนัก สี่สิบห้า ครับผม แล้วก็สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมอ่านะครับ ผมเป็นคนที่แบบอืมเป็นคนที่แบบอ่าไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะเออนะครับ แต่เราสูงเยอะสูงสูงไวเออ
Wow.
สูงอย่างไวนะคะท่านผู้ชม นะ ไม่ใช่ไว
เด็กท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่วัยเด็กวัยชราอย่างนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ ก็คือแบบโตอย่างไวเออโตเหมือนอะไรท่านผู้ชมครับ
อ่านะครับต่อไปนะครับคำถามคำถามที่สองนะครับผม อ่าคำถามว่า อยากได้อะไรมากที่สุด ได้อะไรอ่ะ อยาก
ได้อะไรมากที่สุดเดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะว่าอยากได้อะไรมากที่สุด นะคะ อ่า คิดไม่ออกท่านผู้ชมคิดไม่ออกนะคะ ว่าอยากได้อะไรมากที่สุดท่านผู้ชม
Give it to me like.
ใครจะไปรู้นะท่านผู้ชมอืมใครจะไปรู้นะคะ ก็บอกอยากได้อะไรมากที่สุดมันมันไม่เกี่ยวกับเกมท่านผู้ชมนะฮะ
อ๋อ รู้แล้วนะครับ เราอยากได้ เครื่อง iPad นะครับผม มากที่สุดเลยนะฮะ อ่า ต่อไปนะครับคำถามที่สามกันแล้วนะคะ เอ่อนายเป็นใคร อืม มีการถามว่า นายเป็นใครนะคะ ผมเป็นคนที่ เป็นคนที่ เอ่อ
เป็นคนที่เป็นนักสตรีมเมอร์นะครับผมเป็นคนที่ stream บ่อยนะครับผมอ่า stream บ่อยแล้วก็มีลง YouTube บ้าง TikTok แล้วก็ Omegle ของเราด้วยนะครับอ่ะ
โอเคครับ ก็คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ คืออะไร ก็คิดออกแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอาชอบแบบไรใน Roblox ชอบ เออชอบชอบ obby นะครับผมอ่า
Wow.
นะครับผมอ่าชอบชอบเล่นแบบไรใน Roblox ก็คือชอบเล่น obby นะครับผมเหมือนใน อี พี หนึ่งละมั้งนะคะเออนะครับผมเหมือนในมี อี พี หนึ่งหรือเปล่านะครับมาโอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมและอย่าลืมนะครับกดติดตามตรงนี้ครับ